สวัสดีค่ะเพื่อนๆ และคุณผู้ชมทุกท่าน เรากำลังขับรถอยู่บนทางหลวงหมายเลข 1252 จากเมืองลำปาง มุ่งหน้าสู่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน เราเดินทางในช่วงเวลาปลายฝนต้นหนาว ทำให้เห็นบรรยากาศสองข้างทางเขียวขจีและชุ่มชื่น อีกทั้งอากาศก็กำลังเย็นสบาย ก็จริงอยู่ค่ะที่เรากำลังมุ่งหน้ามาที่แจ้ซ้อน แต่ที่แจ้ซ้อนก็ไม่ใช่ปลายทางที่เราตั้งใจไว้
ไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมา สวัสดีครับ ครับ
ที่จะไปป่าเมี่ยง
ผ่านไปป่าเมี่ยงไม่แวะเที่ยวที่นี่ใช่ไหมครับ
ไม่แวะครับ
ไม่แวะก็ผ่านไปได้เลยครับเดี๋ยวตรงไปประมาณสัก500 เมตรจะเป็นสามแยก
เลี้ยวซ้ายไป
ใช่ครับ
โอเคโอเคขอบคุณครับ
ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องเสียค่าเข้าอุทยานค่ะ แต่ก็อีกนั่นแหละ ถึงเราจะบอกเจ้าหน้าที่ว่าจะไปบ้านป่าเหมี้ยง แต่ป่าเหมี้ยงก็เป็นแค่ทางผ่าน ซึ่งปลายทางที่แท้จริงของเราก็คือ กิ่วฝิ่น ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนค่ะ จากหมู่บ้านป่าเหมี้ยงขับไปอีก 5 กิโลเมตร ก็จะถึงกิ่วฝิ่น เพราะเส้นทางมีลักษณะแคบ โค้ง และลาดชัน ทำให้ไม่สามารถทำความเร็วได้ แล้วเราก็มาถึง กิ่วฝิ่นอยู่ตรงกลางระหว่างเชียงใหม่กับลำปาง นักท่องเที่ยวสามารถมาที่นี่ได้จากทั้งสองฝั่ง ฝั่งลำปางจะอยู่ติดกับป่าเหมี้ยง ส่วนฝั่งเชียงใหม่จะอยู่ติดกับแม่กำปอง เรามาถึงในเวลาเที่ยงพอดี ก็หิวสิคะ ดังนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ มื้อเที่ยง
ตรงนี้นะ ต้องดันด้วยต้องดันด้วยมันไม่สุดไง มึงดันยัง โหนี่ดีเลย
และเมนูที่เหมาะที่สุดในขณะที่เรากำลังหิวแบบเร่งด่วน คงหนีไม่พ้นเมนูนี้ค่ะ เป็นเมนูที่คนไทยคุ้นเคยที่สุด สำหรับเราเรียกได้ว่าเป็นเมนูช่วยชีวิตได้เลยค่ะ และเราก็จะเพิ่มความอร่อยให้กับเมนูนี้ด้วยหมูสับปรุงรสที่ทำให้ชีวิตเราอิ่มอร่อยได้แบบง่ายที่สุด ในที่สุดอาหารเที่ยงก็พร้อมเสิร์ฟ อร่อยง่ายๆ ในบรรยากาศธรรมชาติที่สงบเงียบ โชคดีที่ตอนเรามาถึงยังไม่มีคนมากางเต็นท์เลยค่ะ
ลืมใส่สลิปเข้าไป
เราเลยเหมือนได้ที่กางเต็นท์แบบส่วนตัวสุดๆ และเลือกทำเลที่จะกางได้ตามใจชอบ
น้ำแห้ง ตามไปนั้น หาทางหลับได้เลยนะ เรารู้ไหมว่าตอนนี้ เนาะ
หิวก็กิน
อ๋อดึงกระเป๋าไปดึงกระเป๋าไป
เดี๋ยวเสร็จก่อนได้กิน
จะเปิดให้ ดึงไว้ จำได้ไหมว่าข้างหน้า
ทริปนี้ เราเลือกเต็นท์โคแมนแบบมีเสาตรงกลาง กางไม่ยาก แต่กางครั้งแรกก็จะใช้เวลานานหน่อย
คือมันมีแค่สี่มุมครับนะ
เนี่ยโลโก้
เราวิชาภาพนิ่งลงเรานี่ยังโอเคกว่า ปรับโฟกัสเป็นไหม
การเดินทางออกมาแคมปิ้งสำหรับเราสองคนแล้ว มันคือการบำบัดความเครียดจากการทำงานได้ดีมากๆเลยค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราลืมงานที่เคร่งเครียดต่างๆ มีความสุขกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมใหม่ๆรอบตัว ใช้ช่วงเวลานี้เก็บเกี่ยวความสุขให้เต็มที่ ก่อนกลับไปเจอความวุ่นวายในการทำงานกันต่อไป
ออกไป แล้วก็ ไอเนี่ย มันก็สามารถ จะเปิดค้าง
ที่นี่อาจจะไม่กว้างใหญ่มากนัก ที่ที่จะให้เดินชมธรรมชาติเลยมีไม่มากเท่าไหร่
เด็กๆมี flysheet หรือเปล่า
แต่ก็ยังดีค่ะ
เต็นท์อะ
ที่มีลมเย็นสบาย
ฝนตกแล้วมี flysheet คุมเต็นท์ไหม อ๋อเพราะว่าเมื่อกี้เจ้าหน้าที่ก็บอกถ้าไม่มีอ่ะเขามีให้ยืม
ทำให้ช่วยผ่อนคลายได้เยอะ
อ้าว เปิดเลย ซี่โครงหมูอะไรก็ว่าไป
พอเริ่มมืดเราก็เริ่มเตรียมมื้อเย็น วันนี้เราแวะซื้อของสดมาจากตลาด เมนูเย็นนี้ก็คือจอผักกาดและเนื้อย่าง ยิ่งดึกอากาศยิ่งหนาว เลยต้องรีบเข้าไปนอนในเต็นท์ แต่ที่นี่ก็ยังมีจุดเด่นตรงที่ มีจุดชมพระอาทิตย์ขึ้น ที่มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจ หลังจากได้ชมพระอาทิตย์ขึ้น เราก็เก็บสัมภาระและเตรียมตัวกลับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำตอนต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ